สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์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 วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปพบกับ Annette support สาวผู้โดน remake skill ใหม่ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไปชมกันเลย มาในส่วนของ skill ติดตัว ก็คือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าเมื่อ Annette เดิน จะลด cooldown ทุก skill ที่ Annette มี ซึ่งพี่บอกเลยนะคะว่าโกงมาก และในขณะเคลื่อนที่จะทำการฟื้นฟู mana แทบว่าจะไม่ได้กลับบ้านกันเลยทีเดียว มาในส่วนของ skill ที่หนึ่ง Annette จะเรียกพายุหมุนไปยังตำแหน่งที่กำหนดเป็นเวลา สองจุดห้า วินาที หากโดนศัตรูจะสร้างความเสียหายเวท แต่ถ้าหากโดนเพื่อนร่วมทีมเราจะฟื้นฟูพลังชีวิต ซึ่งในตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปทดสอบให้ดู มาในส่วนของ skill สอง Annette จะถอยกลับหลัง และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที หากโดนศัตรูจะสร้างความเสียหายเวท และลดความเร็วเคลื่อนที่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที แต่ถ้าหากโดนฮีโร่เพื่อนร่วมทีมเราจะทำการเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเรานั่นเองค่ะส่วนของ
ใน
skill ที่สาม Annette จะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะทันที และจะทำให้ตัวเธอเป็นอมตะเป็นเวลา สาม วินาที หากขอบโดนศัตรูจะสร้างความเสียหายเวทและ stun เป็นเวลา หนึ่ง วินาที แต่ถ้าหากโดนเพื่อนร่วมทีมเราจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเราหลุดจาก ซี ซี นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามีทั้ง skill heal เพื่อนและ skill ล้างในทันที
เดี๋ยว
พี่จะลองสร้างเกมไปเล่นดูค่ะ มาในส่วนของตัวเกมกันเลยค่ะ อุ๊ย เพื่อนร่วมทีมเราโดนฆ่าเร็วจังเลย เหมือนเดิมค่ะ skill หนึ่งจะเป็นการสร้างวงเวท สร้างความเสียหายแก่ศัตรู เอานั่นไงเพื่อนเรามาแล้วบวกเลย เห็นไหมคะว่า skill สองจะเพิ่มเกราะเล็กๆให้เพื่อน และจะเห็นได้เลยนะคะว่าเมื่อเพื่อนเดินผ่าน skill หนึ่งของเราจะมีการฟื้นฟูเลือดเล็กน้อย ดูที่ตัวคีล่าได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น mage ที่ครบเครื่องมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น skill heal เลือดเกราะ
สร้าง
หรือล้าง ซี ซี เห็นไหมคะว่าเราสามารถกัน ซี ซี ให้เพื่อนและให้เพื่อนวิ่งออกไปได้อย่างง่ายดายได้เลยว่าเมื่อระวัง
จะเห็น
skill หนึ่งไปเอลสูจะมีการฟื้นฟู เอช พี เล็กน้อย เรียกได้ว่าก็ครบทุก skill แล้วนะคะ เอาเป็นว่าพี่ขอลาไปก่อนนะ แล้วขอฝากคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางการเล่นใครที่กำลังอยากหัดเล่น
หาก
Annette ตัวใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะคะ อันนี้พี่เล่นอยู่เซิร์ฟ beta เซิร์ฟไทยน่าจะรอปรับอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Your tower has been destroyed.
Here's some fresh air!
You have defeated an enemy. Double kill.
Here's some fresh air! Hold on to your hat!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. An ally has been defeated.
Magic fan!
An enemy has been defeated. Onslaught. Executed. An ally has been defeated.
The wind holds all the secrets.
An ally has been defeated.
Hold on to your hat!
Bloodbath!
See you next time!
Double kill!
So warm. Here comes the wind! Yeah!
Victory!
Someone help me with this wind!